ตำแหน่งของความสุข ความเจริญ ความสำเร็จของชีวิต ที่ทำให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย เป็นตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งของการดำเนิน ชีวิตเป็นยังอยู่ของคนสัตว์สิ่งของ สร้างทาน ศีล สมาธิ ที่ปกติ ที่คนสัตว์สิ่งของ พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน หล่อเลี้ยงรักษาดูแล ประคับประคองตัวเองซึ่งกันและกันไว้ ไม่ให้ถูกกิเลส ยึดธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งศูนย์กลางอู่มหาสมุทรบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ไหลเวียนมาสู่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ อยู่ตลอด เพื่อสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแล ให้พัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพา อาศัยซึ่งกันและกันได้ ไม่พึ่งพาอาศัยกิเลส ไม่ถูกบังคับหลอกลวงจากกิเลส รู้เห็น ถึงแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด อย่างชัดเจนเป็นปกติ สร้างประโยชน์ได้จากแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ที่เกิดจากศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบ่อเกิดให้เป็น บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆเกิดขึ้น ไม่ซ้ำ รวมธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ได้จากธรรมทั้งหมด ที่ถูกดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ประกอบขึ้น เป็นส่วนของร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ อยู่อย่างปลอดภัย ไม่ประมาท ในธรรมทั้งหมดด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความสำเร็จ รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการปรับปรุงพัฒนาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ตั้งเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ สังเกตได้ละเอียด รับรู้ ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความมั่นคง ยั่งยืนมีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย ให้กับ นิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รอดปลอดภัย ไม่ประมาท ตลอดที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การเกิดขึ้นของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ ของคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อาหารเป็นพืชแร่ธาตุ เป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เกิดขึ้นโดยไม่ ถูกบังคับควบคุม สั่งการ หลอกลวงจากกิเลส ให้เกิด การทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อการรวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษา ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้อยู่ในการบังคับควบคุมสั่งการ จากกิเลส เพื่อทำ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับหลอกลวง ให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส บังคับหลอกลวง ให้เป็นคู่กรรมคู่เวร เจ้าหนี้ลูกหนี้ อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวร ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน บูชายันคนสัตว์สิ่งของ ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้ เกิดเป็น แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส หนาแน่น ในโครงสร้างกทมขอ รับรู้เป็นภัยพิบัติ เป็นสงครามทำลายล้าง เป็นการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้คนสัตว์สิ่งของไม่มีทาน ไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีล5 ข้อ ที่เกิดจากการนำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ โครงสร้างกทมขอ ที่กหมายถึงกิเลส ที่บังคับให้คนสัตว์สิ่งของยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส กท ทหมายถึงเทพบุตรเทพธิดา ของกิเลส หมายถึงท่อทานธรรม บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่กิเลสบังคับควบคุม ให้อยู่ในอำนาจ การบังคับควบคุมหลอกลวงจากกิเลส ให้ร่างกาย ยึดมั่นถือมั่นกิเลส เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียนให้กับกิเลส ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่ศรัทธาเลื่อมใสศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยกิเลสแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เป็นคนพาล เป็นโจร ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นทาสรับใช้กิเลส ให้กิเลสใช้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับกิเลส เป็นเทพบุตร เทพธิดา ของกิเลส รวบรวมรักษากิเลส ไว้ในตัว รวบรวมแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสไว้ในตัว แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุม อยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสกทม มหมายถึงมัจจุ ความตาย ที่กิเลสบังคับให้ตาย ให้ตายจาก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ให้ตายจากลักษณะมหาบุรุษที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษกทม ข ขอหมายถึงขันธะ หมายถึงร่างกาย ร่างกายที่กิเลสทำให้เจ็บป่วย ทำให้ผิดปกติ ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ กิเลสบังคับให้เป็นคน เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายนรกโลกัน อยู่ในสภาพ ที่ร่างกายผิดปกติ เจ็บป่วย อยู่ตลอดเวลา ตลอดทุกอนุเวลา ที่เป็นความหมายของขันธะกทมขอ อ หมายถึงอภิสังขาร อภิสังขารที่หมายถึง กิเลส ทำให้ร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ถูกยึดธรรมยึดธาตุ จากกิเลส อยู่ในสภาพ ผิดปกติไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นสภาพที่ เจ็บ ป่วย เสื่อมโทรม เสื่อมสภาพ ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ได้มาก ในเวลาที่รวดเร็ว เป็นสภาพที่ถูกทำร้าย จากกิเลส รับรู้เป็นการทำร้ายตัวเอง ทำร้ายซึ่งกันและกัน อย่างมากในเวลาที่รวดเร็ว ที่เป็นความหมายของ อภิสังขาร ทำให้ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษอย่างรวดเร็ว ทำให้เป็นคน สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายนรกโลกันอย่างรวดเร็ว ที่รับรู้ เป็นภัยพิบัติทำลายล้างเป็นสงครามทำลายล้าง เป็นการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อย่างรุนแรงในเวลาที่รวดเร็ว เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่มีมากเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ที่เป็นความหมายของอภิสังขาร อภิที่หมายถึงมาก ยิ่งใหญ่รุนแรง กว้างขวาง มากๆสังขารซึ่งหมายถึงร่างกาย ที่กิเลสบังคับให้ เจ็บป่วย ให้ผิดปกติ ไม่ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ บังคับให้เสื่อม สภาพร่างกายอภิสังขาร หมายถึงสภาพที่กิเลส ที่มีมากๆใน ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวบรวม ตัวเอง บังคับหลอกลวง ทำให้เกิดสภาพของการถูกยึดธรรมยึดธาตุ ไปเป็นของกิเลส อยู่ในสภาพ ของการถูก ทำลายไม่ตั้งมั่นอยู่ได้ เป็นปกติ ของลักษณะมหาบุรุษของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่เกิดขึ้นอย่างมากในเวลาที่รวดเร็ว ที่เป็นความหมายของอภิสังขาร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่กิเลสบังคับให้เกิดแก่เจ็บตายให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้ซาก คนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสมีมาก ที่มีธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุม ได้มาก ที่อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้ามาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ ของคนสัตว์สิ่งของ เข้ามาอยู่ในร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของ มากขึ้น ที่มาจากซาก คนสัตว์สิ่งของ เป็นวัฏจักร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่บังคับหลอกลวง ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ซากคนสัตว์สิ่งของ ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นอันตราย ต่อคนสัตว์สิ่งของ จากการบังคับควบคุม สั่งการ จากกิเลส ที่มีอยู่มากหนาแน่นในซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลส บังคับควบคุมให้คนสัตว์สิ่งของเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ การบังคับควบคุม ของกิเลส ทำได้มาก จากจำนวนปริมาณ จากธาตุที่กิเลส บังคับได้มากในซาก คนสัตว์สิ่งของ กิเลสในตัวคนสัตว์สิ่งของดึงดูดบอกเกิดกับกิเลสที่อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้คนสัตว์สิ่งของเป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ถูกบังคับหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เกิดผลลัพธ์ เป็นสงครามทำลายล้าง เป็นภัยพิบัติทำลายล้าง เป็นการขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ทำให้คนสัตว์สิ่งของไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้าข้อ ทำให้ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้เป็นคน เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรต อสุรกายนรกโลกัน ที่เป็นความหมายของ เดรัจฉานวิชา ไสยศาสตร์ไสยเวท ที่เป็นรูปแบบ ที่กิเลสบังคับ ให้เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับให้บูชายันคนสัตว์สิ่งของให้เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ บังคับให้เกิดเป็น อภิสังขารเกิดเป็นโครงสร้างกทมขอ เป็นภัยพิบัติเป็นสงคราม เป็นการทำลายล้าง ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ในทุกระดับอย่างรุนแรงมากยิ่งขึ้น บูชายันคนสัตว์สิ่งของมากยิ่งขึ้นเป็นซาก แผนผังสำเร็จเวลา ของ ธรรมทั้งหมดของกิเลส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ได้ทำงานหน้าที่อาชีพ ที่แท้จริงรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา อยู่ตลอดเวลาทุกภพทุกชาติ อย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมดด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป